สวัสดีค่ะทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะ นะ การงานของคุณในทุกสาขาอาชีพ เป็นไปได้ด้วยดีหมดนะคะ ผับบาร์คาราโอเกะก็มาแล้วนะ ขับรถส่งของก็มาแล้วนะ ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารก็มาละ อสังหาริมทรัพย์ก็มานะคะ เกี่ยวกับกฎหมายข้อบังคับต่างๆก็ดี Work from home ก็ดีนะคะ แต่ถูกหักล้างในสุขภาพเนาะนะ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ อย่าละเลยเรื่อง New Normal นะคะ ขึ้นมาสองใบเลยนะ มันตัวเนี้ยมันขึ้นมาเป็นตำแหน่งเนี้ย แต่ไม่เป็นไรนะคะ รักษาหายนะ แต่เราไม่เป็นดีกว่า เพราะถ้าเป็นแล้วเราหยุดไง นะ กักตัวอีก รักษาตัวอีก เป็นเดือนนะ เสียเวลา เสียการ เสียงานหมด นะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ ขับรถขับรางอะไรระวังด้วยนะ อย่า คืออารมณ์เป็นสองแง่สองง่าม อารมณ์แบบขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ นะ เวลาขับรถก็อย่าใช้อารมณ์ นะ ขับธรรมดาพอว่ามันตรงกันอย่างเงี้ย เอาแฟนไปด้วยทำไงอ่ะ เจ็บทั้งคู่ทำไง นะ ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วย นะ การงานของคุณที่คุณทำอยู่นั้น เมื่อเริ่มต้นแล้วจงลุยทำให้จบทำให้เสร็จนะ เพราะเดอะฟลูขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ว่าคุณจะจะไม่เอาใจใส่เท่าที่ควรนะ ในเรื่องงานนะ โดยเฉพาะงานที่ทำที่บ้านนะ ควรจะหาเรื่องพูดคุยกับคนบ้างนะคะ เพื่อเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะ อืม แต่ทำอะไรก็ต้องถูก ถูกต้องด้วยนะคะหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์อะไรมันมี เราก็ต้องทำให้มันถูกไปนะ ยึดหลักเกณฑ์ด้วยนะคะนะ ละเอียดด้วยนะ เซ็นอะไรต้องดูด้วยนะ นะ มันขึ้นมาสองใบอย่างเงี้ย ถ้าไม่เดินสุขภาพก็เรื่องงานน่ะ การเงินโอเคนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ นะ อืม มีเกณฑ์เนี่ย ออกรถใหม่ซะด้วยซ้ำนะ คือมันคือการงานมันดี การเงินมันดีปุ๊บ มันจะมีเรื่องให้เราหักล้าง นั่นก็คือสุขภาพ นะ ไปทำตัวเอเล็กเขขะน่ะ เที่ยวผับบาร์คาราโอเกะติดมาหรือเปล่า เพราะเราเมาแล้วเราไม่รู้เรื่องอ่ะ นะ อย่าลืมนะ ม นะต่อไปเรามาดูเรื่องความรัก คนโสดก่อน คนโสดถ้าหากว่าคุณพบเจอเนื้อคู่ไพ่คู่ขึ้นมานะคะ อ่าอย่าคบแบบเปิดเผย อย่าโพสต์รูปคู่ลงโซเชียลมีเดีย ให้ทำแบบลึกลับซับซ้อนให้คนเขาคิดไปเองว่าเรามีแฟนแล้วคือคนนี้ อย่าแนะนำใครว่านี่คือแฟนเรา ไปไหนมาไหนด้วยกันได้ เวลาเจอคนก็ มีคนมาทักว่าอะไรเหรอทำหูตาลอกแลก นะ แล้วก็บอกอ๋อนี่ ทุกคนนะนี่คือกุหลาบนะ สมมุติเราควงผู้หญิงไปนะ สมมุติเราควงผู้ชายไปแล้วก็เออนี่สมชายนะ แล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นแฟนกัน นะ จนกว่าจะมีการมั่นหมายแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสแล้วค่อยบอก นะ <coughs> ขออภัยนะคะเสียงแหบเอา ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว การทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ การมีมือที่สามเข้ามาล่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาไหม มันก็ไม่ธรรมดาแต่มันก็ไม่ได้เหนือธรรมชาติ เราก็สามารถควบคุมได้ เราลองอ่าทำเฉยๆดู ทำไม่เป็นสนใจแฟนเราดู ลองแต่งเนื้อแต่งตัวทั้งท่านหญิงท่านชายให้ออกแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยๆ หน่อยนึงนะคะหน่อยนึง แล้วทำตัวแบบลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปไหนมาไหนไม่ต้องบอก นะ กลับบ้านลองผิดเวลาบ้าง ทำให้เธอและเขาสงสัยในตัวเรา นะ ทะเลาะกันไปมันก็เท่านั้นอะ ออกจากกันไม่ได้หรอกนะคะ บางท่านจดทะเบียนสมรสกันด้วย นะ ออกกันไม่ได้หรอกเรา สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันอย่างเงี้ยเนาะ ทรัพย์สินอะไรมันก็พัวพันหนี้สินอะไรก็พัวพันกันไปหมด นะ ใช้วิธีนี้เอาลองดูนะ เรื่องที่จะติดติ้งในหน้าไพ่นี้ ก็คือเรื่องสุขภาพ นะคะ สุขภาพอาจโดนน่ะมันขึ้นมาขนาดนี้อาจจะโดนนะคะ อย่าละเลยเรื่อง New Normal เป็นอันขาดเจลล้างมือ ใส่หน้ากากอนามัยอย่าเอามือแคะขี้หูขี้ตาอย่าเอาตัวเองไปในที่เสี่ยง รับรองรอดชัวร์แต่ถ้าหากว่ามัน มันหลีกไม่พ้นก็ต้องโดนนะคะ <laughs> แต่ก็รักษาหายนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง นะ อืม <laughs> มันไม่ได้หนักหน้าไพ่นี้มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่ทำงานและประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จแล้วได้เงินได้ทองมา เป็นกอบเป็นกำมันก็เลยทำให้คุณมีเรื่องหักล้างตามภาษาดวงดีอ่ะคนดวงดีมันต้องมี มีเรื่องหักล้างไงนะอย่าตกใจไปนะ ทำตัวเป็นปกติ นะทำงานปกติแต่คนที่เขากำลังเริ่มงานอยู่อะเริ่มงานที่บ้านน่ะขอให้คุณทำให้สำเร็จ อย่าเฉยเมย อย่าละเลย แค่นี้เอง นะ อ่า ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ